ก็กราบสวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง NP Channel เหมือนเดิมนะคะทุกคน วันนี้ NP ก็ จะพาทุกคนมาเล่นเกม Monkey King นะทุกคน NP ไม่ เคยเล่นเลยว่ะ <laughs> ก็ ไปลองเล่นกันเลยดีกว่าทุกคน ไป ดูดิมันจะโหดหรือเปล่า วันนี้ NP โพสทุนมาที่ 4,000 นะ จะเล่นที่เบ็ดที่ 60 นี่แหละ กด auto play ไปยาวๆก่อนเลยทุกคน ไปกันยาวๆเลยจ้า ราชาวานอน แต่ NP ก็เห็นคลิปคนอื่นเขาก็แตกเยอะอยู่นะ แต่ไม่รู้ NP จะแตกบุ้มตุ้มตุ้มแบบเขาหรือเปล่านะ โอ้ ยังไงสิ อ๋อกระบองถ้ากระบองวะ <laughs> เสียงหาย ถ้ากระบองมามันจะเพิ่มอะไรนะ แถวให้อ่ะทุกคน ดีปะ อุ้ยขาด10ช่อง2จันเจ้าเหรอ หน้าเหมือนจันเจ้ามากเลยผู้ชายคนเนี้ย แต่มันไม่ใช่นี่ จันเจ้าอยู่อีกเรื่องนึงนี่ แต่หน้าเหมือนจันเจ้ามากเลยอะทุกคนเคยดูไหม เปาบุญจินอะ โอ้ สำหรับวันนี้นะคะ NP ก็เล่นอยู่ที่เมกาเกม65นะคะ ทุกคนสำหรับใครที่อยากเล่นตาม NP นะคะ ก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะทุกคนสำหรับใครที่แบบอยากเล่นแต่ยังไม่อยากเติมเงินอะแบบ อยากลองอะอยากทดลองอะก็สามารถไปเล่นได้ที่เมกาเกม65นะคะ ในเมกาเกม65เขาจะมีตัวทดลองให้ทุกคนได้ทดลองเล่นอยู่ ก็ตัวทดลองก็จะมี เกมให้ทดลองเล่นอะเกมสล็อตอะทุกคนมีหลายค่ายอยู่นะ แต่ PG อะมีครบทุกเกมเลยก็ทุกคนก็ไปลองทดลองเล่นดูนะ ก็ ไปลองเล่นดูให้มันเป็นแนวทางในตัวเองอะ เข้าใจไหม <laughs> เข้าใจไหม ไปทดลองเล่นดู เราจะได้จับทริคเขาได้ไง แบบบางทีดูจากตาราง Golden Time มาก็จริง แต่แบบ อุ้ย แต่ว่ามันต้องเล่นยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย ไปทดลองกัน นะ ไปทดลอง โอ้ ไหนว่าเขาแตกโหดวะ ทำไมมันดูเงียบๆวะทุกคน อุ้ยแต่ 4,000 NP เหลือ 2,600 แล้วนะ ทำเล่นไป โอ้โห ยังไง ยังไง มันเป็นยังไง ทำไมมันเงียบๆเลยล่ะ อือหือ อ๋อ ทุกคน ตอนนี้ NP เล่นตามกลุ่ม Golden Time เหมือนเดิมนะ ลืมบอกก็ใครที่อยากเข้ากลุ่มก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ โอ้ โอ้ย ยังไงเรา โอ้ เราขาดทุนนะทุกคน ขาดทุน 2,000 แล้วเนี่ย โอ้ย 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 เงียบเกิน เข้าไหมเนี่ย เข้าเหอะ เอาหน่อย อุ้ย เอาอีก มา โอ้ไม่มาแน่เลย ชัดเลยทุกคน โอ้เข้ายากเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ย อุ้ย สวยจัด อุ้ย อุ้ย จันเจ้ามา ไม่มา What the fuck เราผิดชอบ เข้าเหอะ เข้า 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 เข้าสักหน่อย อุ้ย หมามาวะ โอ้โห อุ้ย ลุ้นต่อนะเนี่ย มาเหอะ มาหน่อย โอ้โห ลุ้นอีก ลุ้นอีก โอ้ลุ้นหลายลุ้นจังวะ <laughs> เข้าหน่อย มาเหอะ มาเหอะ ขยาย ขยายช่อง ก็ยังไม่มา โห ทุกคนมันลุ้นหลายรอบมากเลยเนี่ย อ๋อ ทุกคน NP บอกทุกคนไปยังว่าใครอยากเข้ากลุ่ม Golden Time ให้กดที่ลิงก์ใต้คลิปอะ NP ลืมบอกหรือเปล่าวะ หรือบอกไปแล้วอะ <laughs> ลืมอะทุกคน บอกย้ำอีกสักรอบก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ <laughs> เผื่อแบบว่าทุกคนกดสคริปต์ผ่านช่วงที่ NP บอกพอดีไง ใช่ไหม ก็ใครอยากเข้ากลุ่ม Golden Time ก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ โอ้โห ไม่ได้น้อยจังวะ NP คิดผิดคิดถูกกว่านี้ โอ้ย เกลือบ่นี่ เค็มกว่ากินตัว NP ก็เกมหรือเปล่าเนี่ย ยังไง อือหือ โอ้ อุ้ย จันเจ้าแพงอยู่นะ เปลี่ยนชื่อให้ จันเจ้า มันคือเขาคือใครอ่ะ มันไม่ใช่จันเจ้านะ แต่หน้าเหมือนจันเจ้าจริงๆนะทุกคน ถ้าใครเคยดูต้องรู้สึกเหมือนกันแน่เลย โอ้โห มาเหอะ อุ้ย มา เอาหน่อย โอ้ลุ้นเกิน ก็ดี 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 โอ้โห มันลุ้น 3-4 รอบแล้วเนี่ย
ไม่มีอะไรให้ฉันอ่าน
เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนะ อะไรครับเนี่ย เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย What the fuck สิริพูดกับ NP ว่ะเมื่อกี้ หลอนว่ะ ครับตอนนี้เราก็พบกับช่วงหลอนก่อนนอน เอ๊ะ ไม่ใช่ ทำไมสิริมันพูดได้วะ NP ยังไม่ได้เรียกมันออกมาเลยนะเว้ยเมื่อกี้ โอ้โห ขาดน้ำเต้าช่วงแรกมาเหอะ จันเจ้าช่อง3ก็ได้ มาพอมันเข้าผิดช่องอีก โอ้ย มาหน่อยมาหน่อย คิวมาคิวก็เจ ขู่แม่ง โอ้ ทุกคนดูเราเหลือ 1,800 โห 4,000 มา บ้าวะเนี่ย เกินไปหรือเปล่า ถามจริงๆเถอะนะ คิวมา เจมาแทนปะก็สวยอยู่9 บาท <laughs> เอาอะไรมาสวยวะ เบ็ด60ได้9 บาทเอาอะไรมาสวย ไม่รู้แหละเห็นอะไรเข้าก็สวยสวยหมดละ เคมา อุ้ย ขยายไม่มา อะไรอ่ะลูกทับทิมเหรอหรือลูกท้อวะทุกคน ปวดตดจริงๆนะ แต่ตดแล้วกลัวทุกคนได้ยินอะ เอ็นพีจะอดทนไว้นะทุกคน ขาช่องเลยขาช่อง3โอ้ยลูกท้อเหรอลูกท้อลูกท้อแหละสวยจังเลย มีรอยกัดด้วยนะใครเขาไปกัดวะน่ะ โอ้ โอ้ย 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 ไม่มาเลยอ่ะทุกคน ขยายไปดี โอ้ขยายขนาดนั้นยังไม่เข้าเลยอ่ะ โอ้เกิน ไม่อยากจะพูดแล้ว อ๋อทุกคนกลุ่มโกลเด้นไทม์อ่ะเป็นกลุ่มบอกเวลาตารางการแตกนะแต่มันไม่ได้ 100% ขนาดนั้นนะแม่ เข้าใจกันใช่ไหมมันไม่ได้ 100% อ่ะ เข้าใจ <laughs> ก็เล่นเป็นแนวทางนะทุกคน ก็เอาเป็นตามแนวทางให้มันปัวปังไปเลย โอ้ย พรุ่งนี้ ทุกคน แหม อย่าหาเด้อ อย่าหาเห็ดเด้อ อู้ เค็มคักๆ โอ้โหดูดิอย่าหาเห็ดไหม 4,000 เบิดแล้ว บ่เหลือแล้ว 3,000 ไปแล้วเข้าไหมเนี่ย นี่อยากจะลุ้นเลยเห็นไหมทุกคน โอ้มัน3-4 รอบแล้ว อยากใส่คอนเลยเข้าไปแตะหน้ามึงมาหน่อยเถอะ มาหน่อย มาแค่นี้เอาสกิปโตมา เข้าสักทีเถอะ โอ้ทรมานว่ะทุกคนมันไม่เข้าแบบเนี้ยแล้วมันไม่มีให้ซื้อว่าทรมานนะ แล้วเอ็นพีก็อยากรู้ว่ามันจะเข้าแล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะเข้าใจไหมทุกคนเข้าใจอารมณ์ไหมอ่ะ โอ้แล้วมันไม่มีให้ซื้ออ่ะ โอ้ เป็นตาทุบหัวตัวเองเนาะ มันไม่ โอ้ขาดเอ โอ้โหจันเจ้ามาดิช่องแรก ก็ดีโอ้ย เปลี่ยนชื่อช่องนะคอนไม่ใช่ NP แล้วนะ เป็นหัวร้อนชาแนลแทนละ เกมอะไรมันทำให้คนหัวละโอ้โห900 4,000 ชั้น ฉันทำอะไรลงไป โอ้โห เนี่ยเห็นป่ะทุกคน ดู NP เป็นตัวอย่างก็ได้แบบ NP ถึงอยากให้ทุกคนเข้าไปเล่นทดลองเล่นในเมกาเกม65ไง จะได้รู้ไงว่ามันแบบ มันแสนสาหัสขนาดไหนทุกคน พอมันไม่เข้าสักที NP ก็อยากซื้อแต่มันไม่มีให้ซื้ออ่ะ เกมเนี้ยมันอุ้ยเข้าเหอะ อุ้ย ตอนนั้น ไป ดูดิ8 รอบเนี่ย โอ้โหเปิดมาก็ ลูกท้อไม่มาเลย ถึงลูกไม่ท้อแต่ NP ก็ท้อแล้ว เฮ้ไม่มาสักที อุ้ยคูณ2ผมก็เพิ่งคูณ2อะ ตื่นเต้นกับมันเลยวู้ <laughs> อุ้ยขาด10 คูณ5 10มาไม่ก็เคก็ได้ไม่มาสักตัว โอ้โหสองรอบสุดท้ายโอ้โหแตกในแตกไหมเนี่ยคูณในคูณไหมเนี่ยโอ้โห โอ้รอบสุดท้าย โอ้ โห ทุกคน มันมาช็อตสุดท้ายอ่ะทุกคน โอ้โหเท่าไหร่เนี่ย ว้าว 5,700ว้าว ได้อยู่ โอ้โห ทุกคน7,900ว่ะ หยุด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  ไป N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  P ปัด <laughs> ติดอ่าง N P ปัดเศษเนี่ยไม่ให้ต่ำกว่า 8,000 แล้วถ้ามันแตกก็แตกถ้าไม่แตกก็หยุดแค่ 8,000 นะทุกคน โอ้ 4,000 เนาะ 8,000 ได้อยู่แหละ โอ้ดีกว่าขาดทุนทุกคนไปดีกว่าใครจะอยู่วะ แม่งแตกยากแตกเย็นเข้ายากเข้าเย็นอ่ะทุกคนดูดีขนาดขยายริวมันยังไม่ค่อยจะแตกอ่ะ บน นั่นแหละก็อย่างที่ NP บอกนะทุกคนก็เข้าไปทดลองเล่นนะจะได้รู้ว่าแบบเกมไหนมันประมาณไหนจะได้แบบเลือกเกมได้ถูกอ่ะ โอ้ดูดิขาดเคช่องแรก ไม่อยู่แล้วนะ NP พอแค่นี้ละทุกคน โอเคทุกคนสำหรับอันนี้ NP พอแค่นี้แหละกำไร 4,035 บาทพอละหยุดละใครไม่พอแต่ NP พอ โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ NP ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็กดไลค์กดติดตาม NP ด้วยนะคะเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย